สวัสดีครับผมไอยุทธคาครับผม วันนี้ผมมีรถ rare item มานำเสนอนะครับ กับแบรนด์ Volkswagen คันนี้เป็นรถเยอรมันนะครับผม Volkswagen โฉม เอ็ม เค สาม นะครับผม สภาพดีนะครับหนึ่งในพันคันเลยก็ว่าได้นะครับ รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำไมล์แท้วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลนะครับ สภาพอยู่ในสภาพที่ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ผมบอกว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ไม่มีแตกหัก อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันนะครับผม รถเป็นรถ สีแดงมะเหมี่ยวเดิมโรงงานนะครับผม นี่นะครับ สีอยู่ในสภาพที่เรียกว่าดีเลยนะครับผม บอดี้สวยนะครับ รถผ่านการทำการขัดเคลือบสีสปาภายในสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สีสันก็ยังสวยงามบางเดิมทั้งคันนะครับ สีก็มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับผม คันนี้เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีนะครับ มีของแถมมาให้เราด้วยนะครับ ผ้าเบรกยังไม่ได้ใช้สายพาน ไฟท้ายก็มีให้อีกคู่หนึ่งนะครับ มีมาให้ของเล่นมีมาให้เราเพียบเลยนะครับ สำหรับใครสายสะสมนะครับ อนาคตมีกำไรแน่นอนนะครับผม รถพวกนี้นะครับ สภาพดีๆหายากแล้วนะครับผม นี่นะฮะ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งลายเรียวด้วยนะครับ ตรงยุคตรงสมัยนะครับผม นี่นะครับ ภายในก็สวยใสสะอาดนะครับ อยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่แตกหักแต่อย่างใด นี่นะฮะ สวยงาม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับผม ขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับ รถภาษีไม่ขาดนะครับหกภาษีหกหก มีเอกสารครบทุกอย่างนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับผม สวยงาม นี่นะครับ ด้านท้ายก็ เดี๋ยวให้ตากล้องมาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็แผ่นปิด ตรงสัมภาระก็ยังมีอยู่นะครับ นี่นะครับ พรมปิดยังอยู่นะครับผม สภาพดีนี่ที่สำคัญ ไอ้แผ่นเนี้ยปิดยางอะไร ผมไม่รู้ว่ามันมาเดิมหรือเปล่านะ แต่มันอยู่อยู่ในสภาพดีเห็นปะบอดี้สวยจัดเลยนะครับผม ใช้น้ำมันล้วนนะครับผม รถสวยงามนะครับ กุต่างๆอยู่ครบนะครับ หายากแล้วนะครับผมสำหรับสายสะสมหรือสายใช้งานนะครับ ใครเอาไปขับขี่ใช้งานนะครับ สามารถขับขี่ได้เลยนะครับผม คันนี้มีของแถมให้จากเจ้าของเดิมมาให้เพียบเลยนะครับผม รถรุ่นนี้สภาพดีๆหายากแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องก็เดินนิ่งเรียบนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับ ไดชาร์จเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับผม ห้องโครงห้องเครื่องเดิมทุกอย่างนะครับผม โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ ใสสะอาดเดินนิ่งเรียบนี่รถสตาร์ทอยู่นะครับผม โอ้ เนียนกว่านี้ก็หายากแล้วนะครับหนึ่งในพันนะครับ สภาพนี้ผมให้หนึ่งในพันเลยนะครับผม หายากจริงๆนะครับ สายสะสมสายขับขี่นะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมคนเล่นโฟล์กรู้ดีนะครับผม นี่นะฮะ อนาคต มีแต่กำไรแน่นอน ราคาตอนนี้อยู่ หลักหมื่นไปปลายยันแสนกว่าแล้วนะครับบางคนเก็บดินเนียนถึงสองแสนกว่าก็มีนะครับผม นี่นะฮะหายากแล้วนะครับสายโฟล์กนะครับรู้กันดีรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับไซส์กระทัดรัดอันนี้เครื่องเดิมทุกอย่างหมดเลยนะครับผมไม่มีการวางเครื่องข้ามสายพานแต่อย่างใด เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับผม นี่นะครับ เข้ามานั่งอยู่ในส่วนของ ตัวรถ Volkswagen คันนี้แล้วนะครับ เดินนิ่งเรียบนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะฮะ เกียร์เปลี่ยนนิ่มไม่มีกระตุกนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหาขับขี่ใช้งานนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดผมมีบริการ slide on ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ลูกค้าสามารถวิดีโอคอลมาดูรถได้นะครับมีเครดิตมีหน้าร้านชัดเจนนะครับผม รายงานตามตรงทุกอย่างนะครับไม่มีหมกเม็ดนะครับของที่ลูกค้าแถมมากับโฟกอันนี้ไม่ได้ขายแยกนะครับให้ไปเลยนะครับผม ใครหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเอาไปสะสมเอาไปใช้งานนะครับอนาคตมีกำไรแน่นอนราคาคันนี้เปิดให้เลยนะครับ ถูกๆนะครับผม แสนต้นๆเท่านั้นนะครับไม่แพงนะครับผมสำหรับสภาพนี้นะครับไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันกว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมหายากแล้วนะครับที่จะอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับเจ้าของ service ถึงนะครับผมของแถมมีให้เราเยอะนะครับผมขับขี่นิ่มเงียบนะครับช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับ นี่นะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ